กองหลังพลาด
1-1
ต้องก่อนหนึ่งเท่าเหรอครับ
หนึ่งเท่าแล้วกองหลังพลาด
ผมก้มหน้าลงมาพี่
ไอโดจับปุ๊บแม่งเขาเล่นเร็วด้วยเขาแม่งวิ่งเร็วด้วย
ช่องผมมันเท่าไหร่ เออมัน1-1นี่หว่าช่องผมก็1-1
ยิงเลย
ปาดขวาไปแม่งสวยปาดไปสวย
แรงให้หลัง
ดีของเขา
ก่อนมันเป็นอะไรขึ้นมาแล้วก็ไล่ โน่ขึ้นโน่วัด ดึงมาเลยครับดึงมานี่ครับ เริ่มมาไปยิ่ง
ครับโอ้ กันไอเบียร์อย่างเงี้ย อ๋อ
คนละสูตรคนละสูตร
โอ้ข้างนอกเป็นจำนวนแต่ว่า
ตั้งใจไม่กิน
ก่อน
เอาหมดด้วยของผม
หมดแล้วผมมาถึงแล้วหมดแล้วฮะ เอาตอนนี้
ครับผมเอาเลยครับ
พอพูด
เจอแม่งตี
พูดหมดยัง
เอากลับมาเนี่ย เอาหรือเปล่าเอากลับ ดีแม่งหนึ่งลืมออกตัว
เรียบร้อย ป้องกันถูกไหมวันนี้
ไม่ถูกเลยกู ไม่จะถูกอยู่ไม่แทงมั่วไป90
เอ้าเหรอ
ก็ว่าไม่ถูกแต่ว่าแม่งได้ทุนคืน
นี่ ผมกับครูศักดิ์นั่งคุยกันอยู่14นะตอนเที่ยงไม่มีใครซื้อสักคน
ผมหาลอตเตอรี่514นะไม่มีนะบอกอ่ะมันมี514อะไรก็ได้
เป็นเลขอันนั้นนะครูศักดิ์
มันไม่ให้15มาหมดเลย
เอาพี่หน่อยว่าอัน
โอ้ยเสียดาย
เจ้าอื่นอันเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมอัน
เมียถูก เมียมันบอกมา514กูก็ซื้อมันกินใจ เมียซื้อมาเมียถูก ถูกโชคดีไป หายเครียดไปหน่อย
ไม่แล้วขยับป้าขยับไปเลย ไม่ต้องอยู่ที่เดิมไปเลยไม่ต้องเรียก
ลอตเตอรี่514จริงนะไม่มี
เรียกทำไม
เลยที่ผมไม่มีอะไรก็ได้
ตีได้ตีอะป้าด้านข้าง
ให้ขยับ ขยับ กลางนะครับ
ไอ้พอดกลางว่างเคลื่อนได้นะครับกลางว่างเคลื่อนเลย
เขาไอ้ เหี้ยมันก็ถูกอยู่นะ0 กับ 7อ่ะ ได้เงินหมื่นนะเงินหมื่นนะเนี่ย
มันออก7990เหรอ แล้วมันสลับที่แล้วสวยเลยนะ
อืม
หลังเซตใหม่โน่ดึงสูงไปหน่อยกลางแน่นแล้ว ดึงสูงไปเลย
ไปกลางว่างเลย
เปลี่ยนเลยวัดเปลี่ยนไว้นะให้แล้วขยับหน่อย ถ้ามันว่าง พาเคลื่อนบอลเล่นเนี่ยเอ้ยมันว่างอ่ะ
จะดึงอย่างสองอย่างมันจะไปยิงสามอย่างไรเหรอ ร้านเราไปใส่ บัว
วิ่งผู้ผาอยู่คอ
วิ่งเข้าไปริมเส้นอยู่ มาดิขยับ
กลางว่าง แน่นแล้วเส้นหลังใหม่ๆมันแน่นแล้วดึงไปเลยดึงใหม่ๆเซตใหม่นู่น
รีโมทมันเป็นตัวจริงบีจี
พอดว่างเคลื่อนพอดพาบอลเคลื่อนมันว่าง
มันเอาไอ้นี่มา
พาบอลเคลื่อนให้เพื่อนขยับดิ
เดทองเบียร์ ตัวสำรองมันเข้ามันมองงงอยู่ คนเขาด่านะ มันอยู่บีจีเป็นตัวจริงตลอดนะ
การลงผมยังไม่ติดเลย
เนาะ
เสียดายนะ
ไม่เสียดาย
เอาประตูมันการตีตรง
มันมาเล่นมันจะได้เข้ากับพวกนี้ด้วย
ประตูก็คิดว่ากำพลนะเป็นปฏิวัติเฉยเลย ใช่ไหม
กำพลไม่ได้ครับ แต่ว่ากำพลก็รับไม่ดีหรอกผมว่า
ปฏิวัติเนี่ย
รับทำไม
ไป โอ้ย ป้าทำหรือป้า โน่
เครื่องไม่ร้อนเครื่องไม่ร้อน
แย่ บินได้บินได้
ครับผม
ถึกสอบไว้กับไป
เอาปกเก้าก็ยังติดมาเหรอ
ติดอยู่ติดอยู่ สารวัตรเดชบิ๊กก็เดินสายอยู่นะ
มาบอส
เดินสายกินเหล้าอยู่ ไปเตะบอลเดินสายอยู่
ว่างๆชวนกินเบียร์เด็ดติดแล้ว
อืม เยี่ยม เปล่า
เอ้าเข้าเฉยเลย
ยังเครื่องยังไม่ร้อนดูก็รู้แล้ว นี่ก็ยังไม่ร้อนนะร้อนได้หนักกว่านี้
ก่อน เวลาให้มันมาสาว
เร็วนนเร็ว
ป้าดึงไปป้า ป้าเข้าความ
เอาได้งั้นดิ
พอดึงเส้นนี้ครับ
แต่ผมกลัวพี่ใหญ่ไงแต่พี่ใหญ่จะไม่มีลำบาก
อะไรวะ
เนี่ยพี่เน่งไงเป็นหน้าสองตัวน้องรับได้
ทิ้งเอาทิ้งเอาทิ้งเลย
โอ๊ยไปวันแกไปนะ เตะบริการอยู่
แกไปด้วยใจ
ไป
พี่เนกอะ
11คน
ก็แกไปด้วยใจโธ่ใจแกไปอยู่แล้ว
ใจเจ้า
แต่ร่างกายผมไม่รู้
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ไม่มีอ่ะ
ฮะ
ไม่มีชิงบอลให้กันยิงอ่ะแม่งจะเปิดให้กูวิ่งอย่างเดียวเลย
บอล11คนแม่ง แล้วกองหน้าเขาเป็นโกอ่ะโอ้โหไอ้ดำแม่ง
ใคร
ลบ3 ลบ 4อ่ะ
บ่ข่าวลูกนี้ฟ้องเสียดายครับ
เมื่อวานก็มันเหมือนกันแต่เราได้ตัวชิบูน่าด้วยตัว
บอลไล่ลังตีนว่ามึงจริง
ไป ชิบูน่านี่ไง
อันนี้ตัวใครอ่ะ
ไป
อ๋อโค้ชของที่ไม่น่าเหรอ
ชิบูน่าเขา40ไง เราตัวไม่พอ ยืมเขา ชิบูน่าด้วยกันมันก็ไปถูกกันไง
เอาเหรอ อะไรวะ
มีอยู่ไอ้
พี่การ
เจ็บมันบอกอยู่ ไอ้เม่นไอ้เม่นไอ้เม่น ไอ้ก๊อฟไป เป็นมีปัญหาเจ็บตลอดไอ้เนี่ย
ขึ้นแล้วนี้
คือ
ลูกเมื่อกี้ฟีฟ่าดึงกลับหลังหลุดเลยนะเมื่อกี้
ไอ้เปี้ยเอิญ
โอเคโอเคก็รู้
คิดเร็วคิดเร็ว
ทีหลังค่อยว่ากันใหม่
วิ่งตัวนี้วิ่งไหวไหม
ไม่
ไม่วันที่จะเขาเตะด้วยกัน
ไม่ไป
คูเบอร์คัน
ที่ไหน
นี่ไงตรงที่โทรหา
ยืนได้
ไม่มันเตะดูได้
ไม่ยืนเฉยๆอะ
เอาไว้ใส่เบิ่งนี่บัด มันกินนะคน
คนเดียว
ผมมันนะ
เราดูคนไทยกันหมดตอนนี้
ดูใครกันเยอะนะเต็มสนามกัน
48,000แล้วตอนนี้
ก็คนดูเหรอ
ใช่ใช่
แม่หนามนะ
แม่หนาม
นี่มาดูไลฟ์พี่นี่100,000แล้ว
48,000
บอลไทยอ่ะแค่48,000นี่
กี่คนอ่ะ
กฤตศิลป์นี่
8 คน
100,000 คน
คนเดียวเหรอใครดูวะ
ครูปุ้ย
ไม่ดู
บอกแล้ว คนดูไม่ไหวผมบอกแล้ว ลูกไผ่กับว่าเป็นบ่
มีเวลาเยอะเลยฟ้า
ไม่เคยทำอะไรเลย แต่ว่าต้องไปพูดออกมา ก็ได้กินไปกิน
นี่หมูมันนะ มาเลยเตอร์ใครนะเตอร์นายทีนใครอีก เหลือกี่คนที่ยังไม่เตอร์นายทีน
โอ้ พุ่ม
ผู้เล่นเหลือกี่คนอ่ะ โอเค ไอ้โชคเหลือไอ้ภูมิลงก่อน ไอ้ภูมิลงก่อนไอ้โชคไม่ให้ลงหรอก
มาพูดมาเตะพูดมาเตะ พูดมาเตะ
โอ้หรอกเขาโชคไปเตะเขาโชคไปเตะ โชคถอดเสื้อโชคเป็นผู้เล่น เอาออกดิ
แม่
โชคถอดเสื้อโชคแล้ว โชคเร็ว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  เอาพร้อมเร็วเร็ว เดี๋ยวให้พรยืนหลังให้ เอายืนเลยยืนเลยผู้เล่น3 ตัวแล้วประตูคนหนึ่ง ยืนเร็วยืนเร็วยืน
ให้ ให้ เยี่ยมเลย ชมพูชมพูเร็วเร็ว
ออกมาเลยไม่ใช่เรื่องออกมาเลย
พอจะต่อพอ